ความเข้าใจผิดสำหรับคนที่ต้องการลดความอ้วน มาฟังกันค่ะ ลดความอ้วนกับลดน้ำหนักไม่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆอย่าเข้าใจผิดนะคะ บางคนจะว่าฉันจะลดความอ้วน ฉันจะลดน้ำหนัก แต่ส่วนใหญ่ คนไทยจะติดปากว่า ฉันจะลดน้ำหนัก ลดน้ำหนักแล้วทุกคนก็ไปโฟกัสที่น้ำหนัก การที่โฟกัสที่น้ำหนักเนี่ยเป็นข้อผิดพลาดที่คนเจอค่ะ เพราะว่าทำไม พออดอาหารหรือทำอะไรก็ช่างที่ทุกคนทำนะตามสไตล์อ่ะ คุณก็จะขึ้นชั่งน้ำหนักทุกวันทุกวันทุกวันแล้วก็โฟกัสที่น้ำหนักอ่ะ และทีนี้ก็มันก็ทำให้บางคนหมดกำลังใจ ทำให้เขาเรียกอะไรอะ fail เนาะเพราะว่าบางทีโอ้เพิ่งจะเริ่มทำไปอาทิตย์เดียวอะต้องการแบบอะไรคะต้องการลดน้ำหนักบางทีเป็นโลเงี้ยคุณเข้าใจไหมแต่ละขีดเนี่ยมันไขมันเรา